จะต่อใบขับขี่แต่ละทีเหมือนแข่ง The Voice กว่าจะได้คิว กว่าจะได้ร้อง กว่าจะได้ต่อใบขับขี่ รอกันจนหลับ แต่ล่าสุดราชกิจจาประกาศแล้วกฎกระทรวงใหม่ เตรียมบอกลาคิวมหาโหดได้เลย 7 กันยายน 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่กฎกระทรวงใหม่ เรื่องการขอและการต่อใบขับขี่ มีผลจริงหลังประกาศไปแล้ว 180 วัน คนที่อายุไม่เกิน 55 ปี และคนที่ขาดต่อใบขับขี่ไม่เกิน 1 ปีดีใจกันได้เลย เพราะต่ออายุใบขับขี่ออนไลน์ได้แล้ว ไม่ต้องไปนั่งทดสอบร่างกายที่ขนส่งให้เมื่อย แต่ถ้าใครอายุเกิน 55 ปี หรือว่าใครเนี่ยขาดต่อใบขับขี่เกิน 1 ปี ยังจะต้องไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ขนส่งเหมือนเดิมนะ จะได้มั่นใจว่าขับรถได้ชัวร์ไม่ใช่ขับไปหลับไปกฎกระทรวงฉบับนี้อ้างอิงจากพรบรถยนต์ปีพ.ศ. 2522 ที่แก้ไขมาเรื่อย ล่าสุดก็เพิ่มหัวข้อ 11/1 นะ ระบุชัดเจนเลยว่าใครจะต้องตรวจร่างกาย ใครไม่ต้องตรวจบ้าง เหตุผลก็คือปกติร่างกายคนที่อายุไม่เกิน 55 ปี ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยแบบร้ายแรง สมรรถภาพก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก รัฐก็เลยอยากจะลดภาระนะอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวทดสอบ กฎนี้มีผลหลังประกาศ 180 วันก็คาดว่าใช้จริง มีนาคม 2569 เป็นต้นไป อนาคตเราเนี่ยจะต่อใบขับขี่กันง่ายเหมือนสั่งอาหารออนไลน์เลยนะ ต่อใบขับขี่ไม่ต้องต่อคิว ต่อเน็ตก็พอ